ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะเราก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับก็คือคลิปนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้โค้ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหนึ่งสัปดาห์มีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอยากได้โค้ดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวทำการแจกให้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะถามว่ามีโค้ดอะไรนะครับเนาะก็คือวันนี้มีโค้ด skin หมัดนะครับมาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดคอบ้านหรือว่า skin หมัดงูนะครับเนาะวันนี้นะครับมีการแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น skin หมัดนะครับที่แบบว่าพี่จะมาแจกนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับไม่เคยมี skin หมัดหรือว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับก็รับโค้ดไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดจะขึ้นอยู่ในคลิปนะครับส่วนขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับพี่ก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับพี่ขอแจกเพชรก่อนแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆห้าร้อยเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและก่อนที่จะไปแจกโค้ดพี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก่อนละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเก้าเพชรนะครับทุกคนจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ไม่นานนะครับเนาะและกิจกรรมตัวนี้นะครับไม่ได้อัปเดตเข้ามาบ่อยๆด้วยนะครับเนาะก็คือทุกอย่างในร้านจะเป็นเก้าเพชรหมดเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะทุกคนก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือจะมีการแจกเพชรตามที่พี่บอกนะครับถ้าทุกคนมีเพชรทุกคนก็สามารถไปซื้อได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับมีอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ชุดก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่แบบว่า อัปเดตเข้ามานะครับเนาะให้เรานะครับทุกคนก็คือแบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มให้เราเล่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับซุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละซุดนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าใช้ได้จริงแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละซุดนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของซุดที่อัปเดตมาใหม่นะครับมาพร้อมท่าทาง robot ด้วยนะครับเนาะส่วนคนไหนได้เก้าเพชรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีคนได้เก้าเพชรหรือเปล่านะครับถ้าได้มาบอกพี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่เติมเก้าเพชรให้ละกันนะครับทุกคนส่วนพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะโอ้โหพี่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะไม่เติมแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าไม่เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ชอบชุดด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและเร็วๆนี้นะครับก็คือ Free Fire ของเรานะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมดนตรีเข้ามานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมดนตรีตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีการเปิดตัวแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสำหรับดนตรีนะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นหัวหน้าวงหรือว่านักร้องนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะหรือว่ามีวงผู้หญิงด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเป็นดนตรีเกี่ยวกับดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin ปืนประมาณนี้เลยนะครับเป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเท่มากนะครับเนาะและยังจะมีทางด้านของท่าทางต่างๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าแบบว่าหลายๆท่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่ามีท่าเดียวนะครับเรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับท่าทางที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของมาเชเต้แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเท่มากๆเลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของ skin โรบิฟูดด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับและมาถึงเวลาจนได้นะครับเนาะตอนที่พี่จะแจกโค้ดให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับเข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่จะจะหนักจะเต็มให้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็โค้ดไปใส่แบบฟรีๆได้เลยนะครับและโค้ดของพี่พี่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับก็คือคนที่เอาไปใส่นะครับเนาะจะได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนมีโอกาสใส่หมดเลยนะครับเนาะแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับก็เท่ากับว่าใครเร็วใครได้นะครับเพราะว่าจะได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเป็นหมัดคอบ้านนะครับหมัด skin งูนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดแบบฟรีๆแบบถาวรนะครับก็รับไปเลยนะครับในส่วนของ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนอยากได้กิจกรรมอะไรนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้องก็ถือว่าวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกโค้ดให้แล้วนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอีกนะครับน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนและที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าคนไหนคอมเมนต์นะครับเนาะก็จะได้ไปอีกนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับหรือว่าในส่วนของฟรีจากพี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเป็นกิจกรรมฟรีๆจากพี่แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับและอย่าลืมนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรให้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สนับสนุนพี่ด้วยการกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าครบ หมื่น ติดตามหรือว่าทุกๆ หมื่น ติดตามนะครับจะมีการแจกเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย